สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอในวันนี้ของเรานะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำการใช้สื่อกระดานวงกลมค่ะ โดยสื่อกระดานวงกลมนะคะ จะเป็นสื่อที่ช่วยให้นักเรียนนะคะ ได้รู้จักประเภทของมุมต่างๆ ในวงกลม แล้วก็จะมีเกี่ยวกับทฤษฎีบทต่างๆ ที่เกี่ยวกับมุมในวงกลมด้วยค่ะ โดยตัวสื่อของเรานะคะ จะประกอบด้วยตัวกระดานวงกลมค่ะ ที่ให้นักเรียนเนี่ยได้เลื่อนมุมต่างๆ แล้วก็วัดมุมต่างๆ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวบัตรความรู้ค่ะเกี่ยวกับมุมในวงกลมและทฤษฎีบท และตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นครึ่งวงกลมค่ะ เครื่องมือสำคัญที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้ร่วมกับกระดานวงกลมค่ะ โดยมุมแรกนะคะที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือมุมในครึ่งวงกลมค่ะ โดยลักษณะสำคัญของมุมในครึ่งวงกลมนะคะ จะต้องมีจุดยอดอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมค่ะ และแขนทั้งสองข้างค่ะ จะต้องผ่านจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นจากรูปนี้นะคะ มุม A B C จึงเป็นมุมในครึ่งวงกลมค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาพิจารณามุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ โดยเราจะให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้นะคะ และลักษณะสำคัญของมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือ จะต้องมีจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์กลางของวงกลม และแขนทั้งสองข้างของมุมจะต้องตัดเส้นรอบวงวงกลมนั้นค่ะ ดังนั้นมุม AOB จึงเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมาพิจารณามุมสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ โดยลักษณะสำคัญนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจุดยอดนะคะจะอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม และแขนทั้งสองข้างค่ะจะตัดผ่านเส้นรอบวงของวงกลม ดังนั้นมุม A C B จะเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมนี้ค่ะ
มุมในครึ่งวงกลมเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ 90 องศาหรือ 1 มุมฉากเสมอ ในทฤษฎีบทนี้เนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวัดมุม ว่าในกรณีที่ให้จุด C เนี่ยเป็นจุดใดๆบนเส้นรอบวงที่รองรับด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ 90 องศาเสมอ ตอนนี้เดี๋ยวให้จุด C เนี่ยอยู่บนเส้นรอบวงแล้ว เราก็จะมาร่วมวัดกันว่ามุม C เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 90 องศาจริงหรือเปล่า ซึ่งก็จริง ซึ่งก็จะสามารถบอกได้อีกว่าไม่ว่าจะเลื่อนจุด C ไปจุดใดๆบนเส้นรอบวงเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศาเสมอค่ะ เราก็จะเลื่อนจุด C ไปที่จุดใดๆบนเส้นรอบวง เมื่อวัดอีกครั้งก็จะเห็นได้ว่ามุม C เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศาเสมอค่ะ ทฤษฎีบทต่อมานะคะ คือทฤษฎีบทที่บอกว่ามุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันย่อมมีขนาดเท่ากันเสมอ จากในกระดานวงกลมของเรานะคะ เราจะให้มุม B และมุม A เนี่ยรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันก็คือส่วนโค้ง CD ซึ่งถ้าเป็นไปตามทฤษฎีบทจริงเนี่ยมุม B และมุม A จะต้องมีขนาดเท่ากัน โดยในกิจกรรมเนี่ยเราก็จะให้เด็กเนี่ยวัดมุม B เมื่อเราวัดมุม B แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามุม B เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 30 องศา และเมื่อวัดมุม A เนี่ย มุม A ก็มีขนาดเท่ากับ 30 องศาเหมือนกัน ซึ่งแสดงว่าตรงไปตามทฤษฎีบทที่บอกว่าเมื่อมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ก็จะมีขนาดเท่ากันเสมอค่ะ
ต่อไปจะเป็นทฤษฎีบทที่กล่าวว่าในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในจุดศูนย์กลาง และมุมในส่วนโค้งรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันแล้ว มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุมในส่วนโค้ง ซึ่งตรงนี้นะคะมุมในจุดศูนย์กลางก็คือมุม A O B และมุมในส่วนโค้ง A C B รองรับด้วยส่วนโค้ง A B เหมือนกัน เราก็มาให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ โดยการลองวัดมุม AOB ก็จะได้มุม AOB มีขนาด 120 องศาค่ะ แล้วก็วัดมุม ACB ค่ะ จะได้ว่ามุม ACB มีขนาด 60 องศาค่ะ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีบทค่ะ ค่ะสำหรับสื่อตัวนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถสร้างข้อความคาดการณ์โดยการเปลี่ยนจุด ต่างๆค่ะ ให้มุมใน จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งมีขนาดต่างๆไปค่ะ เพื่อทดสอบว่าข้อความคาดการณ์เป็นไปตามทฤษฎีบทไหมค่ะ